เคี่ยวใบตั้งพุ่งพุ่งกงเนี่ยนะผู้ใหญ่เล็กเขาว่าดี ทีนี้พออยู่มาไม่ช้าไม่นาน พอดีผู้ใหญ่เล็กเขาก็บอกให้ท่านมา ที่มาบรรยายแบบนี้ผมก็เลยมาฟัง มาฟังปุ๊บ ผมก็ซื้อไปขวดหนึ่งพอซื้อไปขวดหนึ่งทีนี้ผู้ใหญ่เล็กก็สั่งปุ้ยมาเนี่ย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 ตัวเนี้ย
อ่านี่ตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็ก จริงๆแล้วก็สอบนี้นะคะ
ผมพอฟังปุ๊บผมก็ สั่งเลยหนึ่งตันเป็นคนแรกเลย ที่กับผู้ใหญ่เล็ก ทีนี้ผมก็ เอาไปยอดเลย พอไปยอดปุ๊บ ผมก็ ให้ผู้ใหญ่เล็กอะ ไปกบล่างล้องก่อนที่จะยอดผมก็ไปยอดแต่ผมใช้มือยอดยอดแล้วก็กบล่างล้องพอกบล่างล้องเสร็จได้สองวัน ผมก็ขึ้นน้ำ ทีนี้พอได้ประมาณหนึ่งเดือนผมก็ยอดอีกครั้งหนึ่งทีนี้ก็อ้อยผมมาผมก้มดูนะลากมันออกมาห้าคุย ทีนี้ฝนมันไม่ตกผมก็เลยขึ้นน้ำอีกครั้งหนึ่ง พอขึ้นน้ำเสร็จยังก็ตอนเย็นแล้วตกกลางคืนฝนตกอีก มันรู้สึกว่าดีประทับใจของผมอะ
พอฝนตกแล้วมันเป็นยังไง
ผมก็ได้บุญบารมีจากผู้ใหญ่เล็กเขาแนะนำผมเพราะ
อ๋อ โอ
ปรบมือให้ผู้ใหญ่
ว่าผ้มคนชอบทำ ผมทำจริงไม่ทำเล่น
ผู้ใหญ่เล็กเชิญท่านหน้านิดนึงค่ะ เขาบอกว่าได้บุญบารมีจากผู้ใหญ่เล็ก
อ้าวถ้าเขาไม่
ถ้าเขาไม่เอามา
ให้ยาผมไปทำ
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้ไง
เอ้ลุงวันนี้จริงไหมคะที่หนูไปไล่ไล่ลุง
จริง
จริงไปชมแล้วค่ะผู้ใหญ่วันนั้นที่เราไปเนาะไปเจอกันครั้งครั้งแรกเพิ่งจะได้เท่าไหร่นะครั้งแรกที่เราเจอเดือนกว่าปะ
ไอ้ตอนนั้นไอ้แปลงนั้นมันเดือนกับยี่สิบวัน
เดือนกับยี่สิบวันวันนี้โอ้โหผู้ใหญ่ไปดูมาแล้วกลัวพี่น้องไม่ไม่เชื่อไปถ่ายเลยแล้วก็เอามาเปิดให้ดูในวันนี้ค่ะเดี๋ยวผู้ใหญ่เล็กแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าดิฉันนางสร้อยคูณสืบนาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบแปดตำบลผังตุค่ะ ก็เป็นเกษตรกรต้องลอง เราก็สั่งเลยสั่งมาใช้ พอมาใช้เราก็เห็นเลยว่า อ้อยมันที่เราเอาไปรองพื้นตอนที่เราปลูกอ้อยน่ะ พออ้อยมันขึ้นมาแล้วอ้อยมันเคี่ยวมันไม่ได้เคี่ยวมากนะแต่มันแหลอวบแล้วก็แข็งแรงแล้วมันก็เคี่ยวได้นานเราเราก็ลองนะเราเคยใช้เคมีอ่ะเราก็คิดว่าเอ๊ะอันนี้มันจะมันจะสู้เคมีได้เลยในเมื่อเราเราติดเคมีกันมาแล้วแต่ลองเราไม่เอาเคมีใส่เลยค่ะเราก็ลองใช้เลสละวาล้วนๆเลยใส่ไปกับรถปลูกเราจ้างรถเข้ามาปลูกนะเราก็ไม่ไม่ไม่เอาปุ๋ยเคมีมาลง เราก็ใช้นี่ล้วนๆเลยพอมาดูแปลงข้างๆเขาก็ปลูกว่าเราแต่เขายังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เลสลาวาของเราหรอก พอตอนนี้เรามาดูแล้วของเขานะฤทธิ์จางเลยแต่ของเรายังเคี่ยวอยู่เคี่ยวหรือต้นอวบ แล้วก็แตกก่อได้ดีค่ะ ก็ลุงเกี้ยงเองก็ไปดูของลุงเกี้ยงที่ลุงเกี้ยงใช้ก็โหประทับใจมาก แต่มันจะไม่พุ่งไม่พุ่งปี๊ดพุ่งยาวหรอกนะมันจะแตกก่อได้ดีลำต้นอวบแล้วก็ใบใบแข็งค่ะ
แล้วก็ แตกก่อหลับใย ทำโคนเนี่ยมันใหญ่ พูดกันง่ายๆแล้ว วันนี้พ่อมาไว้นะขวดน้ำโพลิสไปวัดนะ ถ้าว่าขวดน้ำโพลิสที่เราซื้อกิน ขวดละห้าบาทนะ ทีมงานเขาก็โอ้โหถามผมว่าประทับใจไหมผมบอกว่าประทับใจ เคยผมก็พันเดียวกัน แต่โคนเล็กปลายมันจะเลี้ยวขึ้นไปเรื่อยเขาไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้แบบผม
เขาเขาไม่เชื่อพ่อตา
เขาไม่เชื่อผม
เขาใส่ยูเรียอย่างเดียวเลยเขา เขาบอกว่าให้ใช้ให้ฉีดเขาก็ไม่ไม่เชื่อเราก็ดู
ลุงเกี้ยง อีอีตอนอีตอนที่เขาเห็นของลุงเกี้ยงดีฟ้าเขาทำไง
เขาก็บอกว่าสู้พ่อไม่ได้
แล้วเขาบอ
เดี๋ยว
แล้วเขา
กว่าไงลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าจะให้ฉันสร้างปุ้ยเพื่อ
นะ
อ่า
เป็นอย่างนั้น
แล้วก็ไม่ได้อยากว่าให้ทุกคนต้องเชื่อนะคะแต่ทุกคนต้องต้องลองพิสูจน์เอง พืชมันจะไม่โกหกเราแล้วค่ะ
เนี้ยปุ้ยนาวาเนี้ยไปใส่พอใส่นะของผมจะอ้วกผมขายได้ราคาตะไคร้กิโลสิบห้าบาทซ่องก่อผมได้สิบกิโล
โอ้โห
ผมท้าให้ไปดูได้เลย ทีแรกฉันก็ก่อนที่จะกบล่างร้องฉันก็เอาปุ้ยมายอดพอปุ้ยมายอดแล้วฉันก็กบล่างร้องพอกบล่างร้องได้ซ่องวันฉันก็ ขึ้นหนาม พอขึ้นหนามได้ประมาณสักเดือนหนึ่งฉันก็เอาปุ้ยมาใส่อีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ครั้งที่ซ่อง เนี่ยอ้อยฉันถึงได้ฉันก็มาสังเกตดูอ้อยฉันยาว แตกกอ ลำใหญ่แตกกอดีใบ ใบแข้งตั้ง ฉันมาสังเกตดูฉันก็ภูมิใจของฉันแล้วว่าอ้อยฉันดี
เอ้าลุงเอาขวดมาทำไมอะเนี่ย
เอามาลอง วัดดู ว่าขวดน้ำกับลำอ้อยฉันเนี้ยอีไนมันจะใหญ่กว่ากัน
มันเท่ากันไหมคะเนี่ย
เท่ากัน
ดูเองเนาะ
ดูเอาเอง
อ่าลองลองเทียบกับลำฝั่งนู้นสิคะลุงอ้อยอ้อยได้กี่วันแล้วคะลุง
อ้อยเนี่ยทั้งหมดได้ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนโอ้โหห้าเดือนนี้ปกติเท่านี้ไหมลุง
เนี่ย ปกติ อ่า
ที่ที่ลุงเคยเคยปลูกอะค่ะ
ที่ลุงเคยปลูกมันไม่เคยได้ขนาดนี้งวดนี้มันผิดปกติที่ได้ดี
ผิดปกติตรงไหนอะลุงตรงไหนที่ลุงบอกผิดปกติ
ปกติตอนที่ใส่ปุ๋ยอะ แล้วก็เราทำได้ดีแล้วก็เอาอะไร อเลสลาวานะมาใส่ ซ่องครั้ง แล้วก็ ลาทองชีดซ่องครั้ง
กิ่งทอง
เออกิ่งทองกิ่งทอง ลุงพูดผิดลุงขอโทษ
ลุงพูดผิด อ่า
ลุงพูดผิดกิ่งทองอะมาชีดซ่องครั้ง เนี่ยพอดีหัวหน้าเขาก็มาดูครั้งนี้ครั้งที่สอง
แตกกอดีไหมลุง
แต่ก็ดีนออวบ
อ่ะไหนดูใกล้ๆ
เอาจริงๆละนออวบ
อืมอวบจริงเปล่า
จริงจริง
ดูใกล้ๆ อย่างนี้อวบใช่ไหมใช่ไหมลุง อย่างนี้อวบแล้วใช่ไหม
เออ
อืม
ป้องมันใหญ่
ลุงจะบอกว่าของลูกเขยก็ทำ ทำเหมือนกันข้างๆลุงเลยเดี๋ยวเรามาดูอ้อยของลูกเขยลุงกันเนาะ
เออ ไม่ได้พูดกัน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูตรงนี้หน่อย
คนงานก็พูดก็คนงานชุดเดียวกัน
โอ้โหดู อืมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราย้ายมาดูอ้อยลูกเขยหน่อย ของลูกเขย
<laughs> เนี่ยอ้อยลูกเคย เนี่ยอ้อยของลูกเคยฉันเนี่ยฉันก็เอา กะติไอ้อันเนี้ย ไอ้ ที่ หนามเนี้ย
ขวดเดียวกัน
ขวดเดียวกันเอามามาวัดดู
เอาลุง ลุง
นะ
แล้วเอาของลุงกับลุงลูกเขยมาเปรียบเทียบแล้วลูกเขยจะไม่ว่าเอาแล้วเนี่ย
อ่ะไม่ว่าเราก็แค่ไม่ว่าเราฉันยังบอกวันให้เอาเวฟนาวามาใส่
อันนี้ของลูกเขยปลูกที่หลังวันหนึ่งใช่ไหมคะลุง
ครับทีหลังวันหนึ่ง
ต่างจากเรายังไงอะ
ต่างจากเราเพราะว่าห้องผมลำใหญ่กว่า แล้วก็ยาวกว่าห้องข้าวสั้นกว่าเขาไม่แตกก่อห้องผมแตกก่อกว่า
อันนี้มันยืนต้นเดียวใช่ไหมคะ
เออ
อ่ะของลุงเนาะแตกกอ
เออแตกก่อ
ห่างกันแค่วันเดียว ดู
<laughs>
เนี่ย โอ้ข้างในยิ่งใหญ่เลยอะ
ข้างในยิ่งใหญ่
ใหญ่อันนี้เราอยู่แค่ข้างนอกนะเนี่ยโอ้โหดูมันแตกกอ
โอ้โหหัวหน้าชอบใจใหญ่เลย
โอ้